ภาพอาจจะย้อนแสงนะครับออกมืดๆจักหน่อยเพราะผมหันหน้าใส่แดด ก็เมือง มาเมืองลักษณะการตั้ง ตั้งจุดตรวจนะครับว่าเพิ่นตั้งแบบใด ตามความจริงนะการตั้งจุดตรวจมันต้องมีรถสแตนบายคันหนึ่งเด้ รถที่มีไฟเลนนะครับรถตำรวจนะต้องจอดเด้ ต้องจอดอยู่ตรงกลวยนี่เนาะ อยู่หน้ากลวยนี่ ถ้าเกิดมีการแหกด่านน่ะรถสแตนบายนี่ก็พร้อมตามทันทีนะ แต่อันนี้จักไปใส่ไว้ใส่บ่หาผมหาบ่เห็นน่ะ จักบัญชีหยังมา ขนกลวยขนป้ายนี่จักเอารถอีหยังมาก็บ่ฮู้ ธรรมดาเพิ่น จังด่านทั่วไปเนี่ย ตามระเบียบมันต้องมีรถสแตนบายคันหนึ่งนะครับจอดอยู่ แล้วก็เมืองเมืองเพิ่นปฏิบัติงานไปจักหน่อยก่อนว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใด เนี่ยก่อนถึงไฟแดงอีก ตั้งก่อนถึงไฟแดงนะครับบ่บ่แม่นตรงไฟแดงเด้ก่อนไฟก่อนไฟแดงเนี่ย เห็นบ่ไฟแดง อ่ะไฟไฟเขียวตอนนี้ไฟเขียวแล้ว เพิ่นตั้งปรับอยู่ในนี้เนี่ย ตัวปรับนะครับอยู่ อยู่ในนี้นี่เห็นบ่ อยู่ในหัวน่ะ อยู่ในหัวของกัน อันนี้เป็นอีหยัง การประปาครับการประปา อยู่ในสำนักงานการประปาล่ะ ตั้ง มีการตั้งโต๊ะปรับอยู่ในหั่นน่ะ อันนี้หัวหน้าด่าน ร้อยตำรวจเอกวิวัฒนชัยดอนปีชานะครับ เป็นผู้ควบคุมด่านในมือนี้ มันจำนวนรถ จุดนี้แยกเขาเอิ้นแยกวังยาวครับ บ่เว้นแม้แต่เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ก็ตั้ง เป็นหยังเพิ่นก็ตั้งดูว่าติก็เบิ่งเอาล่ะครับจำนวนรถน่ะ รถหลายรถเยอะ ป้าย สิตรวจอะไร ป้ายก็หยุดตรวจทั่วไปนะครับไอ้กิติ เป็นป้ายหยุดตรวจแล้วไฟ ไฟเลนบ่เขาเอิ้นไฟเลนบ่ที่อยู่ยอด อยู่ยอดหยุดตรวจอยู่อยู่ยอดป้ายนะครับบ่มีครับ สงสัยมันสิแตก มา ธรรมดามันสิมีมีอั่นเป็นไฟสีส้มเนาะอยู่ตรง คำว่าหยุดตรวจน่ะมันสิมีไฟสีส้ม แต่นี่บ่มีนะครับบ่มีบ่มีไฟ แต่มันก็เป็นกลางเว้นตอนกลางเว้นเนาะว่าเป็นหยังมั้ง มีแต่สื่อด่านอย่างเดียว ไม่ได้ต้องบอกด้วยว่าด่านตรวจอะไร มีป้ายหยุดตรวจชื่อหัวหน้าด่าน แล้วก็เบอร์ เบอร์โทรผู้การนะครับ บ่มีครับว่าตรวจตรวจอิหยังกวดไขวิกวดขันวินัยจราจรบ่มีบ่บ่ได้บอก เนี่ยเห็นว่าจำนวนรถนะครับเป็นหยังเป็นคือตั้งทุกมื้อแต่อยู่นี่ บ่เว้นแม้แต่เสาร์อาทิตย์ บ้านดินดำ บ้านดินดำตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับบริเวณที่ตั้งจุดตรวจตอนนี้ หรือเรียกง่ายๆว่าแยกวังยาว อ๋อขอบคุณครับคุณเอก คุณเอกทางหลวง <laughs> ที่เตือนผมไม่ ผมใส่ที่จับไว้นะพี่ ใส่ที่จับมือจับมือถือไว้นะครับครับกับบ่ได้บ่ได้ใส่มือเขาจับ ก็ขอบคุณที่แนะนำนะครับ ทุกความเป็นห่วง อยู่โต๊ะปรับก็มี มีร้อยตำรวจเอกสองท่านแล้วก็ร้อยร้อยตำรวจโทท่านหนึ่ง ร้อยตำรวจโทน่ะเป็นพนักงานสอบสวนน่ะเคยเห็นเคยเจอกันแล้วเคยหูจักอยู่ แล้วก็ร้อยร้อยเวรสองท่านนะครับ อยู่ตรงตั้งโต๊ะปรับ แล้วจะสังเกตได้เลยว่ารถเนี่ยบ่ขาดเลย รถบ่ขาดสายนะครับ ผมก็อยากจับมาไทยทางหลังให้มึงอยู่เดียวกันแต่ว่าจับบ่ได้เดี๋ยวเขาจะแจ้งข้อหาข้อหาใส่โทรศัพท์ ในขณะควบคุมรถว่าสิว่า เพราะว่ารถผมต้องสตาร์ทเครื่องนะครับมันร้อนแดด รถข้างหลังผมนี่ติดยาวเลยเลย ติดยาวนะครับรถรถอยู่ทางหลังผมเนี่ยอยู่หน้าด่านนี่ ผมก็อยากถ่ายให้ พี่น้องเบิ่งคือกันแหละแต่ว่ามันผมจับบ่ได้ผมบ่สามารถที่ไปจับถ่ายไปข้างหลังได้ เดี๋ยวมันสิถือข้อหาไป เบิ่งแต่ข้างหน้าก็ได้หรอกเนาะ เนี่ย ข้างหลังผมนี่ติดยาวเลยครับรถตอนนี้ สวัสดีครับพี่กมล ก็แปลกดีเนาะ การที่ประชาชนเขามาจอดหน้าด่านเหรอ มาถึงด่านแล้วจอดรถหน้าด่านนี่ เจ้าหน้าที่เป็นหยังคือบางอย่างมา มาตรวจ ก็เซยไปเลยนะ ช่วยตรวจสอบ เท่าที่นั่งดูนี่ เพิ่นครบทุกอย่างนะครับพี่พี่วิชัย หัวหน้าด่านมี พนักงานสอบสวนมี ป้ายป้ายผู้การก็มีป้ายไอ้เบอร์โทรนะครับ แต่ผมว่าขาด ขาดรถ standby คันหนึ่ง ตามปกติมันต้องมีรถ standby ได้จอดเนาะ รถตำรวจนะครับจอดตรง ตรงหน้ากล้วยเนี่ย ถ้าเกิดมีการแหกด่านคือยังขังเข้าข้างก้อนน่ะที่อยู่แขวงการทางน่ะ รถตำรวจก็พร้อมสิไล่ล่าทันทีน่ะ แต่นี่บ่มีผม ผมหาบ่เห็นน่ะจักเพิ่นเอาไปจอดไว้ไสรถ รถที่ขนกลวยขนป้ายมานี่ เขาลงอุบลอ๋อครับไปจิตติ มีเอกมีเอกสารอันใด ก็ส่งมาทางข้อความให้ผมหน่อยนะ มีเอกสารอันใดที่ ที่มีประโยชน์นะครับอ่ะระบายรถแล้วเห็นไหมรถมันติดหลายนะครับ ระบายรถเป็นสองช่องแล้ว เปิดทางแล้วมัน รถติดคักนะครับทางหลังผมนี่ รถติดคัก เพิ่นก็ ก็ต้องระบายเป็นสองช่องนะ ระบายช่องเดียวว่าท่านน่ะมันมันติดคักน่ะโอ้ยบักไก่เลยทางหลัง แต่ผมบ่สามารถสิถ่ายให้ได้บ่บ่กล้า คันถ้าเฮาไปจับโทรศัพท์ สิถือข้อหาทันทีเด้ ถือข้อหาใช้โทรศัพท์ขณะควบคุมรถทันที ถึงเฮาสิจอดก็ตาม ฉะนั้นเฮาก็บ่ต้องไปบายมันน่ะบ่ต้องไปจับอ่ะ นั่งเว้าซื่อก็พอแล้ว แต่ว่าติดรถติดคักอีหลีทางหลังผมนี่เต็มเลย รถไปบ่ได้ค่าด่านเนี่ย ค่าจุดตรวจ ช่วงนี้ยังบ่ทันมีเวลา ผมกำลังรวบรวมเอกสาร แล้วก็คลิป ที่ผ่านๆมานี่ มีอยู่สี่คิว เขาคิวอยู่สี่คิวตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหลักฐานครบ แล้ว เดี๋ยวหน่อยปิดเทอมก่อนนักเรียนปิดเทอมนะครับ อาทิตย์นี้กำลังสอบสอบมื้อแรกมื้อนี้แหละครับ นักเรียนสอบ สอบแล้วก็สิมีการมาแก้งานมาส่งงานกันอยู่ประมาณ คาดว่าประมาณ บ่เกินวันที่ยี่สิบมีนานะครับ ผมก็คงต้อง ผมสิมีเวลามากขึ้นหลังจากเดือนมีนาไปเอาว่าง่ายๆเนาะ หลังจากเดือนมีนาไป ผมสิมีเวลาว่างมาก ขึ้น ภาวะแทรกซ้อนสวัสดีครับพี่ ผมจะมีมีเวลามากขึ้นหลังจากเดือนมีนาไป แล้วหลักฐานที่ผมรวบรวมไว้ ตอนนี้บอกเลยว่ามีอยู่สี่คิวสภ.เมืองมมหาสารคามสองคิวสภ.ขวาวใหญ่สองคิว อ่ะ ระบายไปติดอยู่ข้างหน้าเพิ่นบัด ข้างหน้าก็ติดข้างหลังก็ติดคือเก่าน่ะ แต่เพิ่นปิดแล้วเพิ่นปิดช่องจราจรเปิดเป็นช่องเดียวคือเก่า ข้างหลังก็ติดคือเก่า ข้างหน้าก็ติดคือกันฮอดไฟแดงอ่ะตอนต้องไปติดไฟแดงนะครับสภ.เมืองมหาสารคามนี่มีสองคิว เจ้าหน้าเจ้าหน้าเจ้าหน้าที่ประพฤติมิชอบเอาแค่นี้ก็พอ บ่ต้องเอาทุจริตดอก ถ้าผู้ใดมีความรู้เพิ่มเติมก็ ขอ ขอคำชี้แนะนะครับทั้งทั้งมาเสร็จเข้ามา กรณีที่ผมรวบรวมไว้นี่คือว่า ตั้งโต๊ะปรับบ่มีพนักงานสอบสวน แต่เจ้าหน้าที่ร้อยเวรน่ะ ไปเซ็นช่องพนักงานสอบสวน แล้วก็แล้วก็เซ็นช่องผู้เขียน สิเข้าประพฤติมิชอบบ่ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็มาเซ็ตเข้ามาบอกหน่อยด้วยครับ เดี๋ยวหลังเดือนมีนา หลังมือหลังเดือนมีนาจะจะลุก <laughs> จะเดินหน้าเข้าสภ.สิสิบ่ค่อยสิบ่ค่อยเข้าไป ด้านแบบนี้ บ่บ่ค่อยเข้าไปจุดตรวจแบบนี้ สิลุกทางไอ้สภ.เนาะ ไปยื่น แจ้งความกล่าวโทษ สาม สามคิว แล้วก็ ร้องทุกข์ ร้องทุกข์กล่าวโทษหนึ่งคิว ก็สิได้ฮู้ว่า เจ้าหน้าที่ปปท.นะครับ ตั้งขึ้นมา เพื่อ อิหยังกันแน่แม่นบ่ ก็จะได้ฮู้นะครับว่า เพิ่นสิปราบจริงบ่เจ้าหน้าที่ปปท.สิปราบไอ้ เจ้าหน้าที่รัฐที่ประพฤติมิชอบนี่ สิเฮ็ดได้บ่สิเฮ็ดจริงบ่เฮาก็ต้องต้องคอยติดตามไปนะครับว่า หลังจากยื่นเรื่องไปแล้วนะ สิมีบทลงโทษแบบใด ของการเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่บ่ได้เป็นพนักงานสอบสวน แต่ มาเซ็นช่อง พนักงานสอบสวนแล้วก็ช่องผู้เขียน แล้วก็ปรับเงิน ค่าปรับจากประชาชนนี่ ก็จังทะเมืองบาปปทเพิ่นสิลงโทษแบบใดนะครับ มีบทลงโทษแบบใด สิลงโทษได้บ่เอาเอาจังซี่เนาะ ว่าสิสิได้รับการ ลงโทษบ่เจ้าหน้าที่ที่เฮ็ดแบบนี้น่ะ ก็บ่กล้าบอกว่าเพิ่นเฮ็ดผิดเนาะเพราะว่าเฮาบ่ได้เป็นศาลเนาะ เฮาก็แค่ประชาชนคนหนึ่ง ผู้นำเสนอเท่านั้น ก็บ่บังอาจไปบอกว่าเพิ่นกระทำผิดนะครับ ก็ยังคอยติดตามไปว่า ทางสำนักงานปปทน่ะ จะเอาเจ้าหน้าที่ที่ บ่แม่นพนักงานสอบสวน แต่ไปเซ็นช่องพนักงานสอบสวนแล้วก็ปรับเงินจากประชาชนผู้กระทำผิด ไอ้พรบจราจรทางบกเนี่ยครับ ผมก็อยากรู้คือกันน่ะว่า ทางปปทจะลงโทษได้หรือบ่ได้ เดี๋ยวผมคงสิบ่ลงดอกด้านนี้ เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงห้าสิบแปดนาที เพราะว่าลงไปก็คงบ่มีหยังนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่มันก็ครบอยู่ทุกอย่างนั่นแหละ ลงไปก็คุยกันครับแต่คงได้คำตอบคำเก่านะครับเพิ่นก็ต้องบอกว่า ให้ไป มีหยังให้เข้าไป สถานีตำรวจคือเก่าน่ะ เนี่ยเป็นหยังคือบ่ตรวจผมผมขี่ผ่านด่านมานี่ฮู้ได้จังไดว่าผมมีใบขับขี่ แม่นบ่ เลือกตรวจเฉพาะบางคัน อ่ะก็ขอยุตินะครับผม ก็บ่มีหยังมากมายมื้อนี้เอา แค่ขี่มาพ้อซื่อๆก็เลย เอามาฝากพี่น้องเขาลองเบิ่ง วิเคราะห์เบิ่งนะครับว่าการตั้งด่านมันถูกต้องแบบใดบ่ถูกต้องแบบใด ผมว่าขาดรถสแตนบายน่ะที่จอดหน้าด่านน่ะ นะ อ่ะขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อ